มีอะไรอยากจะบอกทุกคนนะครับ ก็คือว่า ตอนนี้ ผมกับจ๋าเนี่ย
เลิกกันแล้วนะครับ
เขาว่าเราเลิกกันเถอะ
ไหนทำไมเธอเป็นคนพูดเองอะว่าคำว่าเลิกอะทำไมมันออกจากปากเธออะ
สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ ผม มีอะไรอยากจะบอกทุกคนนะครับ ก็คือว่า ตอนนี้ ผมกับจ๋าเนี่ยเลิกกันแล้วนะครับ ไม่จริงครับทุกคนครับผมล้อเล่นนะครับ ผมไม่ได้เลิกกับจ๋านะครับ ก็คือว่าวันนี้นะครับ ผมจะมาแกล้งจ๋าครับทุกคนก็คือมีน้องๆขอเข้ามานะครับ ว่าอยากให้พี่จ๊าบนะครับแกล้งบอกเลิกพี่จ๋าหน่อยนะครับ ผมก็เลยแบบจัดให้นะครับ ผมนะฮะก็คือน้องๆเนี่ยที่ขอเข้ามานะครับ ผมแบบไม่เกรงใจผมเลยนะครับ แบบไม่กลัวผมตาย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 เลยครับทุกคนมันเป็นแบบคำขอที่แบบโคตรหนักเลยนะครับ ผมนะฮะดูรู้สึกแบบว่าผมจะต้องโดนอะไรที่แบบหนักหน่วงแน่เลยครับทุกคนไม่กลัวอยู่แล้วครับ ผมเป็นพ่อบ้านใจกล้านะครับ ทุกคนอย่าไปกลัวครับเดี๋ยวขอลองซ้อมนิดนึง <coughs> ซ้อมบอกเลิก <coughs> บี เลิกกันเถอะ <coughs> บี เราเลิกกันไหม เดี๋ยวลองอีกทีนึงสามทีไปเลย จ๋า เราเลิกกันไหม เลิกยากมากบอกเลยไปดูคลิปไปเลยครับผมนะฮะก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องโคตรจ๊าบ Channel ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจช่องโคตรจ๊าบ Channel ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะไปดูคลิปกันเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับจ๋าไปเก็บผ้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะซ่อนกล้องไว้ตรงนี้นะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าจ๋าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปเรียกจ๋าก่อน ตัว มานี่ดิเขามีอะไรจะคุยด้วยเรื่องสำคัญ เดี๋ยวนี้
มีอะไร
เอาผ้าวางก่อน
มีอะไร
เขามีอะไรจะคุยด้วยมันเป็นเรื่องสำคัญอะ ก็คือเขารู้สึกว่าช่วงนี้เขาไม่มีความสุขเลยเขารู้สึกแบบเราอยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาไม่มีความสุขเลยสักนิดเลยช่วงเนี้ยเขาเบื่อ
เบื่อเขา แล้วแล้วเธอเบื่อเขาเรื่องอะไรอ่ะเขาทำอะไรให้เธอไม่พอใจหรือเปล่า
ตัวดีอยู่แล้วนะ ตัวโอเคเลยอะ แต่มันเป็นเพราะตัวเขาเองเว้ยเขามีคนอื่น
ใครอ่ะ
เขาบอกไม่ได้
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
สักพักหนึ่งละ เขารู้สึกแบบ อะไรอะไรมันก็แย่ไปหมดเลยช่วงเนี้ย
ก็เพราะว่าตัวเองมีคนอื่นไงตัวเองก็เลยมองเขาแย่ไปหมดทุกอย่างอ่ะ เขาทำอะไรให้เธอไม่พอใจทำให้เธอแบบไม่มีความสุขเลยเหรอ
เขาว่าเราเลิกกันเถอะ ถ้าเราเลิกกัน เขาอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
ไหนเธอบอกว่าเวลาทะเลาะกันอะไม่ต้องห้ามพูดคำว่าเลิกอะแต่ทำไมเธอพูดคำว่าเลิกอะ ไหนทำไมเธอเป็นคนพูดเองอะว่าคำว่าเลิกอะทำไมมันออกจากปากเธออะ เธอบอกเลิกเขาเพื่อเธอจะเลือกมันเนี่ยนะความรักที่เขามีให้ไม่มีความหมายเลยใช่ปะ
เลิกกันเถอะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
เขาไม่มีทางเลือกอื่นละ ถ้าตัวรักเขาตัวก็ปล่อยเขาไป มันอาจจะดีกว่าก็ได้ ก็ถ้าเลิกกันวันนี้ ก็เดี๋ยวเขาขอนอนคืนนึงแล้วก็พรุ่งนี้เขาจะ ขนของออกไป
แล้วจะนอนทำไมอะ บอกเลิกแล้วก็ไปเลยดิ
ตัวโอเคไหมอะ ถ้าเขาจะเลิกกับตัว
ก็ถ้าอยากเลิกมากก็เลิกไปสิ
ก็ได้
คนหมดใจ รั้งให้ตายก็ไปอยู่ดี
เดี๋ยวเขาเก็บของแล้วเขาก็ไปเลย เลิกกันนะ เลิกกันไหม
แล้วทำไมตัวเองต้องบอกเลิกเขาด้วยล่ะเขาทำอะไรผิดล่ะ
ตัวไม่ได้ทำอะไรผิด
มันดีมันดีกว่าเขามากเลยเหรอ
ตัวไม่ได้ทำอะไรผิด เขาต่างหากที่อยากเลิก โอเคนะ เลิกกันนะ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่โอเคอะเขาสามารถพูดอะไรได้ด้วยเหรอก็คนก็เองจะไปอ่ะเขาห้ามอะไรเองได้อ่ะ
ร้องไห้เลยเหรอ
โอ้ก็โดนบอกเลิกอย่างนี้ใครยังไม่ร้องไห้มั่งอ่ะ เขายังไม่ได้ทันทำอะไรผิดเลยอยู่ๆก็มาโดนบอกเลิกแบบเนี้ย
โอ้ที่รัก ไม่ต้องร้องเขาขอโทษ โอ้ขอโทษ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 อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องมาคุยกัน หันมาคุยกัน เขาเก็บของกันนะ เขาไปก่อนนะ อ้าว
จะไปไหน
เก็บของไง
เก็บของไปไหน
ย้ายหอออกไง
กล้ามากเลยเนาะกล้าบอกเลิกเหรอ
เอ่อ
เขารู้นะว่าเธอถ่ายคลิปอ่ะ
อ่ะ
เขารู้หน้าอย่างเองก็ไม่กล้าบอกเลิกเขาหรอก ใช่ไหม หรือว่าอยากเลิกจริงเหรอ
ทำไมจะ ทำไมจะไม่กล้า
อ่ะกล้าเหรอ
ก็เลิกกันไปดิจบเขาจะได้ไปเขาจะไปอยู่กับคนอื่น
อยู่กับใครอ่ะใคร
ก็มีคนใหม่แล้วไง
น้ำหน้าอย่างเองเนี่ยนะจะมีคนอื่นอะโทรศัพท์ซิมยังโทรออกไม่ได้เลยเน็ตยังไม่มียังไม่เติมเลยโทรไปคุยกับใครได้ มีแต่เน็ตที่หอเนี่ยเองก็อยู่ที่หอเองจะไปคุยกับใครได้ หืลุกเลยนะ
ลุกไปไหน
ไปเลยนะ
ไปไหน
ไปขัดห้องน้ำเลยนะ
ฮะ
ไปขัดห้องน้ำ
ขัดห้องน้ำ
ไปขัดห้องน้ำเสร็จแล้วนะไปเก็บผ้าที่เหลือด้วยนะแล้วก็ล้างจานด้วยนะ
ทำไมต้องทำอ่ะก็เลิกกันแล้วอ่ะ
จะเลิกเหรอยัง
ยังอะไร อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ยังไม่ลุกอีกทำไมต้องให้ลงไม้ลงมือตลอดเลยอ่ะ ไป
ไปไหน
เขารู้นะว่าเธอตั้งกล้องอ่ะเขาเห็นกล้องตั้งแต่แรกแล้วเขาก็ตามน้ำไปงั้นแหละเนี่ยกล้องเนี่ยกล้าบอกเลิกมากเหรอ ฮะ
ไม่กล้าครับ
ขอโทษยัง
ขอโทษครับ
อืมไปล้างห้องน้ำ
ครับ
ไป
ครับ
ไปเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูนะ
โอเค
ทุกคนคะจ๊าบเนี่ยนะกล้าบอกเลิกจ๋าคิดได้ไงอะคิดว่าดูไม่ออกเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตอนนี้ผลของการที่มันบอกเลิกเนี่ย มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
A few minutes later.
ทำเข้าไปนะ
ก็เป็นเพียงคนที่กลัวเมียไม่อยากจะทะเลาะให้ใจต้องอ่อนเพลีย
กล้าบอกเลิกมากเหรอ
ไม่กล้าครับ
เสร็จแล้วก็ไปเก็บผ้าแล้วก็ล้างจานด้วยนะ
ครับ
เออทำดี บ๊ายบายกล้องสิ ทีหลังจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วครับ
โอเค